สวัสดีนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง เจ็ดสี่สี่เจ็ด Tech to Travel นะครับ เช่นเก่าเช่นเคยครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เรากำลังจะกลับจังหวัดพิษณุโลกนะครับ เนื่องจากเรามาทำธุระที่
คิดถึงที่
ธนรักษ์ นครสวรรค์เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็กำลังจะเดินทางกลับนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในจังหวัดนครสวรรค์นะครับกำลังจะยูเทิร์นข้ามสะพานเดชาติวงศ์นะครับ เพื่อข้ามไปข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ยังไงก็ขอฝากช่อง เจ็ดสี่สี่เจ็ด Tech to Travel ด้วยนะครับ ฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กดกดติดตามนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาดูคลิป ไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นคลิปยาวหรือช็อตวิดีโอหรือคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ว่าให้ผมไปทางไหนไปทำคลิปแบบไหนนะครับ ส่วนมากช่อง เจ็ดสี่สี่เจ็ด Tech to Travel ก็จะทำคลิปแนวลักษณะขับรถไปเที่ยวนะครับ ไปสถานที่ต่างๆ ไปร้านกาแฟไปวัด ไปแหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะครับ ตามแต่โอกาสที่เรามีจังหวะที่เราว่างเราก็จะไปทำนะครับ ก็ตอนนี้ยอดผู้ติดตามก็เข้า สี่หมื่น ซับสไครบ์ แล้วนะครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่คอยมาเป็นกำลังใจให้ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า ที่เข้ามาติดตามนะครับ เข้ามาเม้น ผมก็ตอบทุกคอมเมนต์นะครับ อ่านทุกคอมเมนต์ ตอบทุกคอมเมนต์นะครับ ตอนนี้เราก็ยูเทิร์นไปข้ามสะพานเดชาติวงศ์นครสวรรค์นะครับ ข้างหน้าเรานี่ก็เป็นสะพานเดชาติวงศ์นะครับ สะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานั่นเองครับ หลายๆท่านก็คงจะรู้นะครับว่าถ้าใครมาทางภาคเหนือก็จะผ่านสะพานนี้ตลอดนะครับ ถ้าหากไม่เข้าเลี่ยงเมืองนะครับ ถ้าเข้าผาเมืองก็จะมาเจอสะพานนี้ครับ ลงจากสะพานก็เป็นสี่แยกของบิ๊กซีนะครับ ตามกันมายาวๆเลยครับ วันนี้ครับ เป็นวันทำงานนะครับ ไม่ใช่วันหยุดนะครับ หลังจากทำธุระเสร็จเราก็เตรียมเดินทางกลับจังหวัดพิษณุโลกนะครับ
รักเลยจะทิ้ง
ตรงนี้ก็คือสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ สะพานเดชาติวงศ์นะครับ ด้านขวามือเราก็เป็นสะพานเก่าแก่นะครับ สะพานเก่านะครับ เมื่อก่อนก็จะเป็นสะพานเลนสวนนะครับ ข้างหน้าเรานี่ก็เป็นแยกบิ๊กซีนะครับ ตัวเมืองนครสวรรค์นะครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็เข้าไปตัวเมืองนะครับ ผมก็จะตรงไปนะครับ เพื่อจะไปจังหวัดพิษณุโลกนะครับ
ก็มาสู่ปีที่สี่
ไปกันยาวๆเลยครับคลิปนี้น่าจะยาวหน่อยครับน่าจะถึงพิษณุโลกนะครับจุดมุ่งหมายเราคือ ไปพิษณุโลกต้องแวะไป มอนเรศวรก่อนนะครับ ตอนนี้ติดไฟแดงอยู่นะครับ อืม เดินทางกันไปเลยยาวๆครับ ตอนนี้เราก็จะเลี้ยวขวานะครับเข้าถนนหมายเลขหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับ นครสวรรค์พิษณุโลกนะครับ ถ้าตรงไปก็กำแพงเพชรนะครับ เราก็จะเลี้ยวขวานะครับ ตรงแยกนี้ข้างหน้านี่นะครับ เลี้ยวขวาแล้วยิงยาวเลยครับ ตรงดิ่งเลยครับ เดี๋ยวแยกนี้นะครับ ไปกันยาวๆเลย วันนี้รถก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเป็นวันทำงานแต่รถก็ไม่เยอะนะครับ เส้นทางนี้ก็ถนนก็ดีมากครับ นครสวรรค์นี่ก็ยังเป็นจังหวัดใหญ่เหมือนกันนะครับ รถก็เยอะนะครับเป็นทาง ผ่านขึ้นทาง เป็นประตูสู่ภาคเหนือก็ว่าได้นะครับ ไปทางพิษณุโลกนี่ก็ไปทางเหนือได้เหมือนกันนะครับเข้าไปทาง อุตรดิตถ์พิษณุโลกอุตรดิตถ์แพร่ หรือจะเลี้ยวมาทางลำปางก็ได้นะตรงเด่นชัยครับหรือจะไปน่านหรือจะไป เอ่อพะเยาเชียงรายนะครับไปทางนี้ถ้าไปทางเชียงรายไปทางพิษณุโลกนี่จะใกล้กว่าไปทาง ตาก ไปทางลำปางนะครับ ก็ตามกันไปยาวๆเลยครับ ข้างหน้าเรานี่ก็เป็นสะพานข้ามแม่น้ำปิงนะครับ สะพาน นี้ก็ สะพานยาวเหมือนกันนะครับ แม่น้ำปิงนี่ก็กว้างเหมือนกันนะครับ
โอ้น้ำขึ้นเยอะ
แยกข้างหน้าเรานี่ก็เป็นแยกเออ โพทะเลนะครับ แยกบึงนารางเนาะ ถ้าเลี้ยวขวาก็ไปโพทะเลเลี้ยวซ้ายก็ไป บรรพตพิสัยของนครสวรรค์นะครับแยกนี้ครับ แยกบึงนาราง ไม่มั่นใจนะว่าชื่อแยกอะไรครับ ไปต่อเลยครับ เดี๋ยวขอแวะปั๊มหน่อยนะครับ เพราะว่า แวะซื้อกาแฟหน่อยครับ วันนี้ก็แก้วที่สองแล้วนะครับ มันรู้สึกง่วง มันเป็นทางตรงนะครับ เส้นนี้ตรงยาวมากเลยครับ มันทำให้เราง่วงได้นะครับ เดี๋ยว เพิ่มพลังนิดหนึ่งก่อน แวะปั๊มปตทข้างหน้านี่แป๊บหนึ่งนะครับ ปั๊มปตทเนินปอนะครับ อยู่โพประทับช้าง เขตอำเภอโพประทับช้างของจังหวัดพิจิตรนะครับ เป็นปั๊มที่ใหญ่พอสมควรนะครับ ปั๊มนี้ เดี๋ยวแวะซื้อกาแฟแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็เดินทางต่อเลยครับ ไปกันต่อเลยครับ ไปกันยาวๆ ออกจากปั๊มก็เจอด่านเลยครับ ด่านตำรวจนะครับ ผ่านไม่ผ่าน ผ่านไม่ผ่าน ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะ เพราะเรารถเรามี ถูกต้องทุกอย่างครับ ความเร็วก็ไม่ต้องพูดถึงเลย เราขับไม่เกินร้อยกิโลอยู่แล้วครับ ผ่านไม่ผ่าน โอ้ ผ่านฉลุยฉลุย บ๊ายบาย ไปแล้วครับ เดินทางต่อเลย แยกข้างหน้าเรานี่ก็คือแยกบวกสูงนะครับ ถ้าเลี้ยวขวาก็เข้าตัวจังหวัดพิจิตรนะครับ เลี้ยวซ้ายเข้าไปนครสวรรค์นะครับ ที่ กำแพงเพชรนะครับไม่ใช่นครสวรรค์ เลี้ยวซ้ายไปกำแพงเพชรนะครับตรงไปก็พิษณุโลกจากนี้ไปพิษณุโลกก็ประมาณสี่สิบกิโลนะครับ ข้างหน้าเรานี่ก็จะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำยมนะครับ ตอนนี้น้ำกำลังขึ้นเลยครับ แต่ก็ไม่น่าท่วมนะ บางระกำไม่น่าท่วมนะปีนี้ครับ ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงมอนเรศวรนะครับ จากนี้ไปก็ประมาณ ห้ากิโลครับ แยกข้างหน้าเรานี่ก็เป็น แยกมอนเรศวรนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปทำธุระที่มอนเรศวรแป๊บหนึ่งนะครับ ยังไงก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิป แล้วเจอกัน คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบาย